สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win - Official รอมานานเวอร์จิล ฟานไดค์เนื้อเต้นเตรียมดวลเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ เวอร์จิล ฟานไดค์เปิดอกตั้งตารอคอยที่จะเผชิญหน้ากับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์อีกหนอย่างใจจดใจจ่อพร้อมบอกว่าทั้งตนและฮาแลนด์ต่างทำให้อีกฝ่ายปวดหัวได้พอๆกัน โดยเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีม liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดวลกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง ซีซั่นนี้ฟานไดค์กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น สมกับที่ได้รับการยกย่องตลอดช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกของยุคปัจจุบัน และในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนี้ เขาก็จะต้องรับมือกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสุดๆ โดยดาวเตะชาวดัตช์เผยว่าแน่นอนว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับทั้งสองทีม และผมรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ ที่ได้เจอกับงานอันท้าทายอีกครั้ง ที่ต้องดวลกับทีมที่เป็นทริปเปิลแชมป์มันเป็นเรื่องดีอยู่เสมอ ที่ได้ดวลกับหนึ่งในกองหน้าที่มีฟอร์มอันร้อนแรงที่สุดในโลก หลังจากฟานไดค์ถูกถามว่าที่ผ่านมาฮาแลนด์เคยทำให้เขาเจองานหนักบ้างหรือไม่ ฟานไดค์ก็ตอบว่าแน่นอนว่าต้องเคยอยู่แล้ว แต่อารมณ์มันก็ประมาณว่าผมเคยสร้างปัญหาให้เขา ส่วนเขาก็เคยสร้างปัญหาให้ผมเหมือนกัน มันเป็นการต่อสู้ที่ยากอยู่เสมอ แต่มันก็เหมือนกับผมบอกไปนั่นแหละ ผมคิดเอาเองว่าเขาก็ตั้งตารอคอยที่จะเจอกับผม เช่นเดียวกันกับผมที่ตั้งตารอคอยที่จะดวลกับเขา สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ